มาพี่น้อง มาเปิดผ้าอบกัน ว่ายายปลาได้อะไรมากินเมือง จากเมืองไทยบ้างเนาะนะคะ นี่เนาะนะคะ ล็อกมาอย่างดีพี่น้อง ปลดก่อนจ้ะ นี่ อื้อหือ แบบว่า เขาเรียกอะไรกันเนาะ กันเผื่อเผื่อกระเป๋ามันแตกอะไรเงี้ยนะ อย่างน้อยก็ทำไว้ได้นะคะ สองชั้นเนาะ ยายปลาซื้อไว้ ล็อกไว้นะคะ เผื่อกระเป๋าเราแตกอ่าเนี่ยนะมันอย่างน้อยก็มี ตัวสายล็อกไว้นะคะ อย่าลืมเลยพี่น้องใครจะไปเมืองไทยนะหรือว่าเดินทางต่างประเทศอะ หาซื้อสายล็อกกระเป๋าเนาะ แพงหน่อยก็ไม่เป็นไรถ้าไปแบบเป็นรหัสอะไรเงี้ยนะคะก็จะแพงหน่อยนึงถ้าเป็นแบบสายธรรมดาอย่างยายปลาใช้เนี่ยก็ไม่แพงหรอกพี่น้องอย่างน้อยเราก็กันกระเป๋าเราแตกนะคะบางทีเราบรรจุของมาเกินเนี่ยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะที่สนามบินบางทีเขาก็เขาไม่ได้ดูแลของเราดีค่อยๆจับวางจ้ะพี่น้องบอกได้เลยยายปลาเห็นกระตาเนาะ คือเขาโยนนะคะดูกระเป๋าเถอะเนาะถลอกปอกเปิกมากพี่น้องนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายายปลามีอะไรมาบ้าง กระเป๋ายายปลานี่ อยู่กับยายปลามานานแล้วเด้อเนาะเนาะ เออตั้งแต่สมัยที่ อยู่ได้กับคุณตามาหาคุณตาใหม่ๆเลยแหละเนาะนะคะ กระเป๋าใบเนี้ยสิบกว่าปีแล้วเด้อพี่น้อง ไม่เคยเปลี่ยนเลยพี่น้องใช้ทนจริงๆหกพันแต่คุ้มค่านะพี่น้อง อัดแน่นมากเออเอ้าลืม กดลืมกดพี่น้อง มัวแต่ฝอย ดูแล้วพี่น้องมีอะไรมาบ้างนะคะ อืมเปิดเลย นะคะ ว่ายายปลาได้อะไรมากินบ้างจนตัวเนี้ยนะคะจนจะใช้การไม่ได้แล้วตัวล็อกนะพี่น้อง มันเก่าแล้วเนาะยางยืดหมดสภาพแล้วนะคะ แต่ก็กระเป๋ายังใช้งานได้นะตัวลงรหัสยังใช้ได้หมดเนาะเว้นตัวไอ้ยางยืดเฉยๆนะ ตัวเนี้ยนะคะ เป็นในการกระแทกเนาะยายปลาซื้อสั่งของจากเมืองไทยแล้วก็ได้มานะคะแล้วยายปลาก็เวลาที่เนี่ยยายปลาซื้อเป็นม้วนเนาะมันถูกนะคะยายปลาเวลาจะเอาของจากที่นี่ไปยายปลาก็เอาเนี่ยการกระแทกเนี่ยห่อไปทีนึงเนาะยายปลาไม่เคยทิ้งเลยนะคะของพวกนี้เนาะนะคะมามาดูกันว่าอะไรบ้างยายปลาใส่ใบเตยมากันกลิ่นมันออกเนาะนะคะใบเตยนะคะ ใส่ทุกด้านเลยนะคะใบเตยเนี่ยนะคะแล้วเราก็เอามา ไว้ทำขนมข้าวต้มกินได้ด้วยนะคะใบเตยเนาะนะคะ เดี๋ยวยายปลาเอา พยางวางก่อน ใบเตยอย่างหนึ่งนะคะ นี่ตะไคร้ เนาะ ตะไคร้นะคะ นี่เนาะยายปาเอามาจาก บ้านยายปาเองนะคะไม่ได้ซื้อเนาะตะไคร้นะคะ มาดูกันว่ายายปาได้อะไรมาบ้าง อันนี้อะไรเนาะอ๋อนี่มะปรางนะคะมะปรางเดี๋ยวยายปาก็จะดองเลยเนาะนะคะ คือเขาเหี่ยวแล้วเนาะนะคะเพราะว่ายายปาตากลมไว้หันผ่าครึ่งตากลมเนาะ เอ๊ะนี่เป็นอะไรเอ่ยนะคะขอแกะก่อน คืออะไรนะคะ ยังวงอะไรนี่เรายังใช้ได้เนาะนะคะอันไหนเราใช้ได้ก็ใช้นะคะสงสัยจะเป็นพริกนะคะ พริกจะเนี่ยนะคะ ได้พริกมา โอ้โอ้โอ้ พริกสดค่ะ นะคะพี่น้อง ได้พริกสดอันนี้พริกสดเนาะ นี่ยายปาก็ห่อมาอย่างเงี้ยนะคะพริกสดเนาะ เดี๋ยวยายปาก็จะแพ็คเข้าตู้เนาะ นี่จ้ะ พริกสดแดงๆ เอาได้อะไรมาอีกปลาทูนึ่งนะคะ ปลาทูนึ่งยายปาทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะปลาทูนึ่งเนาะนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถุงนะคะเดี๋ยวก็จะแช่แข็งนะคะทอดเรียบร้อยแล้วเนาะเวลาจะกินก็เอาออกมาแล้วก็เข้าไมโครเวฟจบเลยนะคะ ปลาทูนึ่งนะคะ แล้วก็มานี่คืออะไรเนาะแกะดูก่อนนะคะ ห่อมาเนี่ยนะคะ คืออะไร หลายชั้นนะคะ อ๋อเสลียมนะคะเสลียมหรือสะเดานะคะ กลิ่นครุ้งเลยนะคะกลิ่นออกเลยเนาะนะคะนี่เนาะ ห่อมาด้วยกระดาษนะคะถ้าห่อใบตองจะเขียวกว่านี้เนาะ นะคะ เสลียมจะเสลียมเนาะ สะเดานะคะหรือเสลียมนั่นแหละจ้ะ นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้คือมะปรางเนาะมะปราง อันนี้คืออะไรเนาะ อ๋อมะลุมหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวดูก่อนคืออะไรนะคะ คล้ายๆมะรุมนะ แต่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อ่ามะรุมสดจ้ะเห็นไหมพี่น้อง เนี่ยนะคะมะรุมเนาะ ยายปาก็ มะรุมยายปาก็ทยอยทยอยแล้วก็เด็ดเด็ดฟักอ่อนๆนะคะเอา เอาฮักฮักแล้วก็หรือปอกเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องแช่ช่องฟิตเนาะแช่ช่องธรรมดาเนี่ยนะคะใส่ถุงไว้เก็บไว้เก็บไว้นะคะพอเรามาเขาก็ยังสดอยู่เห็นไหมคะห่อกระดาษมาดีๆนะคะ นี่เหงื่อเขาไม่ออกเนาะ มา อันนี้คืออะไรเนาะเอาแบบที่อยู่ในถุงก่อนนะคะ เรามาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะ มันมีหลายอย่างนะพี่น้องผักอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ ใบมะกรูดค่ะนี่ใบมะกรูดเขียวอีเลยเห็นไหมคะเห็นไหมถ้าเราห่อกระดาษมานะคะ แกะผ้าอบ อันนี้คืออะไรอ๋อ ใบยะนางนะใบยะนางค่ะ เมื่อกี้ใช่หรือเปล่า โอ้เมื่อกี้ก็คือใบยะนางนะพี่น้องยังไม่ใช่นะคะ ใบยะนางจ้า มาแกะอันนี้อีก แกะนี้ดูซิคืออะไรนะคะ แกะผ้าอบนะนี่แค่กระเป๋าเดียวนะจ๊ะ โอ้อันนี้ห่อใบตองด้วยค่ะ กระดาษนี่เดี๋ยวเก็บทิ้งอ๋อผักชีนะคะผักชี ผักชี นะคะ ต้องตัดทิ้งซะแล้ว โอ้ my god นี่คือปลาร้านะคะปลาร้าทรงเครื่องของยายปลาเนาะ กระเป๋านี่นะคะ นี่คืออะไรอ๋อนี่มะปรางค่ะ อันนี้คือ อะไรบ้าง นะคะ น้องนี่คือชะอมนะคะ ก็จะเป็นสีอย่างนี้พี่น้องชะอมที่เราลวกน้ำมานะคะลวกน้ำร้อนสตุ้งน้ำเย็นนะพี่น้องแล้วยายปลาแช่แข็งไว้เนาะนะคะเขาก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยนะคะมาถึงแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ ห่อนี่ก็คือขี้เหล็กเนาะยายปลาก็ต้มเดียวน้ำเดียวนะคะใส่ชะอมด้วยอะไรด้วยเนาะนะคะคั้นน้ำเดียวเนาะนะคะ นี่นะคะก็แช่แข็งไว้นะคะเวลามาก็แล้วก็พันกระดาษมานะคะมาถึงนี่น้ำแข็งเขาก็จะละลายหมดพอดีแล้วก็น้ำแข็งก็จะไม่ น้ำก็ไม่ซึมออกนะมันก็จะอยู่ใน กระดาษซับน้ำเนาะนะคะเนี่ยค่ะ นะขี้เหล็กนะคะ อยู่ในกระปุกอีกอันนึงนะคะนี่ก็คือชะอมเหมือนกันจ้ะที่ยายปลาลวก น้ำร้อนสะดุ้งน้ำเย็นนะคะแล้วก็ทยอยเอาเก็บไว้นะพี่น้อง เนี่ย ขอซับน้ำก่อน ยายปลาก็ ลวกแล้วก็ปั้นหั่นหั่นแล้ว ลวกแล้วก็เอามาหั่นเป็นมันแล้วก็ทำเป็นปั้นๆเป็นก้อนๆสำหรับใส่แกงใส่อะไรเงี้ยนะคะเนี่ยหรือว่าทอดเนาะนะคะปั้นเป็นพอพอหม้อแกงพอแกงที่หม้อนึงนะคะเนี่ย ก็แล้วก็ใส่กระปุกแช่แข็งไว้มาถึงนี่เขาก็ละลายพอดีนะคะเดี๋ยวยายปาก็จะเอาไปแช่ช่องฟิตเนาะนะคะเนี่ย ชะอมจ้ะต้นที่บ้านของยายปาเองนะจ๊ะไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้ก็คือมะกรูดนะคะ มะกรูดยายปาเนาะ เอามาเป็นลูกนะคะมะกรูดนี่ก็คือมะกรูดจ้ะกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็มีน้ำปรูนะคะน้ำปรูนะคะยายปาก็ห่อแล้วก็การกระแทกมาอย่างดีเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็มีอะไรนี่น้ำปลาร้าจ้ะ นี่คือน้ำปลาร้ายายแบบสำเร็จเนาะยายปาเอามาสองขวดนะคะเพราะน้ำปลาร้ายายปายังเหลือเยอะเนาะ แล้วก็มีหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองที่ต้นยายปากับต้นพี่สาวนะคะก็ นะคะพี่น้อง สับน้ำที่ว่า เขาพวกเอ่อชะอมเนาะนะคะแล้วเหยเนาะ หน่อไม้ดองนะคะยายปามาสี่ขวดนี่สองขวดนะคะหน่อไม้ดองเนาะ กระเป๋าใบนึง แล้วก็มี กล้วยนะคะ กล้วยตาก ของพี่สาวให้ยายปาเนาะยายปาก็ เอาเอามาทำเป็นกล้วยตากนะคะที่นักๆนี่คือกล้วยตากนะพี่น้อง นะคะ นี่ก็กล้วยตากนะคะ อันนี้ก็มี สาคูเนาะอยากน้ำนิดนึงนะคะน้ำที่ชะอมที่แช่แข็งมานะคะไม่เป็นไรนะคะอยู่ในถุงที่ยายปารู้แล้วนะคะมีผงชูรสสาคูแล้วก็มีผงเนมเนาะพี่น้อง นะคะ อันนี้ก็คือ รังรังผึ้งรังต่ออะไรนะคะ สำหรับอ่าคุณ พี่เคยให้ยายปามาสำหรับที่ว่ากำเดาเลือดกำเดาอะไร ออกจมูกเนาะนะคะเอามาสูบเหมือนนะคะเอามาห่อใบตองสูบเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยนะคะ นี่ค่ะกับรีวิวกระเป๋าใบแรกนะคะก็มีนี่แหละค่ะพี่น้อง มีพักเนาะมีพริกนะคะใบแรกเลยนะคะเนี่ยนะคะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าใต้ท้องเครื่องนะคะต้องเอาของที่เป็นน้ำน้ำใต้เข้าใต้ท้องเครื่องเท่านั้นเนาะพี่น้องมีน้ำไม้ดองน้ำปลาร้านะคะปลาทูนะคะแล้วก็มีชะอมแช่แข็งนะคะมาถึงนี่มันก็จะละลายเห็นไหมคะพี่น้องยังเขียวอยู่เลยเนาะนะคะมะรุมนะคะมะรุมนะคะยายปาก็เอามาสดๆนะจ๊ะเนาะนะคะแต่ก็เอาไว้เป็นเดือนแล้วนะคะเอาแช่ตู้เย็นธรรมดาธรรมดาไว้นะคะค่อยๆเด็ดไว้ทีละกำสองกำนะคะเป็นมะรุมอ่อนเนาะแล้วก็ขี้เหล็กต้มนะคะ สะเดานะคะเก็บก่อนวันเดินทางเนาะน้ำปลาร้าเกือบแล้วไหมฮะน้ำปลาร้าถุงนี้นะคะเกือบโดนโยนทิ้งเนาะนะคะไม่ใช่น้ำปลาร้าปลาซับนะคะปลาทรงเครื่องแล้วก็มีน้ำปูนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะใบมะกรูดเอ้ยใบยะนางนะคะจะมาคั้นน้ำยะนาง ใส่ขวดแช่ตู้เย็นเนาะนะคะเอาเนี่ยแหละค่ะของที่ยายปามารีวิวกระเป๋าใบแรกเนาะนะคะโอ้มีใบนี้ด้วยนะพี่น้อง เอามาเอามาไว้แกงพี่น้องนี่ ใบยอนะคะใบยอเนาะ นี่นะคะใบตุงใบเตยนะคะเอาคลิปนี้นะคะนี่ยายปามารีวิวกระเป๋าใบแรกนะคะใบที่สองที่สามเดี๋ยวตามมาจ้า